พลตำรวจตรีวรวัฒน์มลิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยเรียกรถควบคุมตัวผู้ต้องหาทุกสถานีตำรวจมาติดตั้งลูกกรงสแตนเลสบริเวณหน้าต่างรถเพื่อเพิ่มความมั่นคงแข็งแรงค่ะหลังจากเกิดเหตุผู้ต้องหาหลบหนีออกจากรถควบคุมด้วยการสะเดาะกุญแจมือและใช้เท้าถีบหน้าต่างรถยนต์ก่อนจะหลบหนีออกมาซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังกันออกค้นหานานหลายชั่วโมงก่อนจะพบตัว ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ก็เลยทำให้ต้องเรียกรถควบคุมตัวผู้ต้องหาทุกคันมาตรวจสอบความแข็งแรงแล้วก็ตัดสินใจติดลูกกรงสแตนเลสนะคะโดยท่านเองเป็นคนออกงบประมาณออกไปให้ก่อนค่ะเพราะว่าต้องเร่งติดตั้งกันเลยจะไปของบประมาณตั้งเรื่องกันอยู่เดี๋ยวจะใช้เวลานะคะท่านออกไปก่อนเพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยค่ะ
ครับ เออขณะที่นายเสกสรรแดงแปงชาวตำบลตำบลเมืองใหม่เนี่ยนะฮะ ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์หลบหนี ตำรวจได้แจ้งข้อหาเพิ่มนะครับหลบหนีที่คุมขังระหว่างการถูกควบคุมตามอำนาจพนักงานสอบสวน เพื่อส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ